เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
มาครับการใช้ประโยชน์นะครับในอุตสาหกรรมอันสุดท้ายนะครับการทำไนโตรเจนเหลวนะครับ เรามาดูขั้นตอนการทำกันก่อน ก่อนอื่นก็ดูดไนโตรเจนเข้าเครื่องอัดอากาศนะครับ แล้วทำไงต่อก็พอดูดไนโตรเจนเข้ามาใช่ไหมครับก็จะมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ก็กำจัดสิ่งปนเปื้อน นะครับ ก็คือจะใส่ใน ผ่านนะครับสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับกำจัด CO2 นะครับกำจัด CO2 แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แล้วก็ผ่านเครื่องกรองนะครับแยกน้ำมันออกไปนะครับแยกน้ำมันออกไป ทำอะไรต่อนะครับก็คือทำให้แห้งนะครับด้วยสารดูดความชื้นเช่นอะลูมินาหรือซีโอไลท์นะครับก็คือจะกำจัดน้ำทิ้งไป นะครับ ก็จะเริ่ม นะครับเริ่มบริสุทธิ์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ครับก็จะทำให้อากาศแห้งอากาศที่ได้ตรงนี้หลังจากดูดความชื้นเรียกว่าอากาศแห้งนะครับ ก็จะทำให้อากาศแห้งมีอุณหภูมิลบ188ลบ183องศาเซลเซียสนะครับ พอถึงอุณหภูมินี้ออกซิเจนจะกลายเป็นเหลวนะครับออกซิเจนจะกลายเป็นของเหลวก่อน นะครับ ได้ออกซิเจนเหลวออกมาแล้วนะครับก็ไปทำต่อ พออุณหภูมิลดถึงลบ196องศาเซลเซียสนะครับไนโตรเจนเนี่ยก็จะกลายเป็นของเหลวครับ โอเคเราก็ได้ไนโตรเจนเหลวออกมานะครับ ส่วนแก๊สที่เหลืออยู่นะครับก็จะเหลือพวกแก๊สไฮโดรเจนกับแก๊สเฉื่อยก็ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นต่อไปนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ process การทำแก๊สไนโตรเจนเหลวนะครับทำไนโตรเจนเหลวสิไม่ใช่มีแก๊สนะครับ ไนโตรเจนเหลวเนี่ยก็จะใช้ในอุตสาหกรรมแช่แข็งนะครับเพราะว่ามันเย็นนั่นเองนะครับก็อย่างเช่นแช่แข็งเลือดนะครับแช่แข็งอาหารเซลล์ไขกระดูกหรือส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อยืดอายุการเก็บรักษานะครับ ก็ เห็นว่าตัวสารรอบตัวเรานะครับก็จะมีประโยชน์อยู่มากมายนะครับจากตัวสถานะที่ต่างกันก็มีสมบัติต่างกันแล้วก็นำมาใช้ต่างกันนะครับ ก็แก๊สของแข็งของเหลวก็จะมีสมบัติที่แตกต่างกันออกไปนะครับแล้วแต่ตัวของสารแล้วก็เลือกเรียนแล้วก็นำมาใช้ประโยชน์ให้ถูกต้องครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
2กำลังหนึ่งแบบนี้ ที่มาอีกรอบหนึ่งเนาะ เอาให้คุ้นที่มาไว้ แล้วก็เราจะเข้าใจแล้วก็ทำ แบบแล้วถ้าลืมให้ ย้อนกลับมา ถ้าแล้วจำไปเลยจำอย่างเดียวเลย ตอนที่ลืมอย่างเงี้ย มันก็จะนึกไม่ออกไง เพราะเราไม่รู้ที่มาที่ไปหรือว่าอยู่ในห้องสอบก็คือลืมก็ลืมไปเลยอย่างเงี้ย แล้ว
ทำได้หมดถ้าสดชื่น
ไปด้วยโอเคป่ะแล้วก็สุดท้ายก็โอเคจำเพื่อให้มันเร็วขึ้นแต่ก็มีความเข้าใจด้วยเนาะ